ผบช.สตม.ยอมรับว่าตม.หนึ่งร้อยสิบนาย เอี่ยวทำวีซ่าให้แก๊งนายทุนจีน หก กุมภาพันธ์ที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองหรือสตม.พลตำรวจโทภาคภูมิพิพัฒน์สัจพันธ์ผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเปิดเผยถึงตำรวจตรวจคนเข้าเมืองประมาณหนึ่งร้อยสิบนายต้องสงสัยกระทำความผิดเกี่ยวกับการออกวีซ่าให้กับกลุ่มชาวจีนโดยมิชอบว่าจากการตรวจสอบข้อมูลทราบว่ามีการแจ้งข้อกล่าวหาเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบและเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับผลประโยชน์คาดว่าน่าจะมีการสรุปสำนวนให้กับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติภายในสัปดาห์นี้ภายหลังที่มีการปรับเฉพาะกล่าวหาทางอาญาแล้วจึงจะดำเนินการตั้งกรรมการสอบสวนทางวินัยตามขั้นตอน พร้อมยอมรับว่าตำรวจหนึ่งร้อยสิบนายนั้นถูกกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องในการเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มชาวจีนเป็นจำนวนมากที่เป็นประวัติศาสตร์แต่ยืนยันจะไม่มีการปกป้องผู้กระทำความผิด ส่วนตัวในฐานะผู้บัญชาการและหัวหน้าหน่วยจะต้องแสดงความรับผิดชอบกลับมาทบทวนจุดอ่อนเพื่อแก้ปัญหาไม่ให้เกิดซ้ำขึ้นอีกโดยอาจจะต้องแก้ไปทีละจุดและมองว่าการกระทำความผิดในหน่วยถือเป็นเรื่องที่ดีจะได้รู้ว่าต้องปรับปรุงแก้ไขอะไร ย้อนไป ยี่สิบสี่ มกราคมที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ ถนนแจ้งวัฒนะกรุงเทพพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรเปิดเผยถึงกรณีการสอบปากคำเจ้าหน้าที่ตำรวจ ในช่วง ยี่สิบสี่ มกราคมหรือตม.จำนวน แปดสิบ นายซึ่งได้เอื้อนายทุนจีนว่าขณะนี้ว่าตนมีข้อมูลและในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมาได้มีการประชุมทั้งหมดเหลือเพียงการสอบปากคำในบางประเด็นเท่านั้นนอกจากนี้ในวันที่ สามสิบ มกราคมที่ผ่านมาจะได้ประชุมอีกครั้งเพื่อดูให้ครบถ้วนถึงประเด็นซึ่งหากประเด็นครบถ้วนจะมีการแจ้งข้อหาแน่นอน อย่างไรก็ตามข้อมูลระหว่างที่ผมมีและจเรตำรวจมีค่อนข้างสอดคล้องกันทั้งข้อมูลคดีอาญาทางวินัยจากนี้จะส่งให้ทางคณะกรรมการตรวจสอบทางวินัยเหมือนกันปัจจุบันนี้เหลือไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราต้องตรวจสอบรายละเอียดให้ครบถ้วน พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เปิดเผยว่าส่วนกรณีของนายตำรวจยศนายพลสามท่านซึ่งเป็นเพื่อนร่วมรุ่นนั้นได้มีการตรวจสอบแล้วจะมีการแจ้งข้อหาความผิดทางอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด และมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เมื่อมีการดำเนินคดีแจ้งข้อหาแล้วจะส่งสำนวนให้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ซึ่งหากปปช.มีการส่งกลับสำนวนมายังสำนักงานตำรวจแห่งชาติยืนยันให้แจ้งข้อหาจากนั้นก็จะสรุปสำนวนส่งฟ้องต่ออัยการ สำหรับประเด็นการดำเนินการทางวินัยร้ายแรงนั้นเปิดเผยว่าหากทางอาญาพบความผิดจะมีการแจ้งข้อหาดังนั้นจะต้องดำเนินการทางวินัยร้ายแรงเช่นกันส่วนจะให้เจ้าหน้าที่ทั้งหมดออกจากราชการหรือไม่นั้นตนขอแจ้งว่าในส่วนนี้จะเป็นอำนาจของผู้บังคับบัญชาระดับสูงที่จะต้องพิจารณาว่าการอยู่ต่อของเจ้าหน้าที่ที่กระทำผิดทำให้เกิดความเสียหายต่อรูปคดีหรือไม่อย่างไรก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของผู้บังคับบัญชาต้นสังกัดหรือผู้บัญชาการสตม.
สืบจากข่าวรายงาน
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์